ใช้กระเป๋าสตางค์เป็นเดือนแล้วเอ๊ะทำไมยังไม่ปังเลย มีลูกค้าท่านหนึ่งค่ะ บอกว่าคุณพิน ผมใช้กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขไปได้ประมาณเดือนถึงจะปังนะคะ หลายท่านนะคะ เอ๊ะคุณพินจ๋าทำยังไงดีเอ่ย ใช้กระเป๋าสตางค์ไปได้ประมาณนึงแล้วทำไมถึงไม่ปัง ถ้าเปรียบเทียบกันง่ายๆนะคะ แต่ละคนจะมีฐานบุญที่แตกต่างกันค่ะ บางคนอีกนิดเดียวนะคะ ถึงจะมีโชคลาภมีโอกาสช่องทางการเงินการงานใหม่ๆเข้ามา แต่บางคนอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ ซึ่งเวลาของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน บางคนใช้ไปแล้วก็เห็นผลเลย แต่พินจะมีทางลัดอยู่ข้อหนึ่งค่ะ ใช้ทางลัดนี้เลยนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานค่ะ ให้จิตเปิดนะคะ ซึ่งจะส่งไปพร้อมกับเคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงินนะคะ อยากได้ในเรื่องของโชคลาภขายของดีขึ้น การงานการเงินใหม่ๆที่เยอะขึ้นกว่าเดิมนะคะ ตั้งจิตให้จิตเปิดตามที่เคล็ดลับที่พินจัดส่งไปให้นะคะ ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ สะดวกไปทำบุญก็ไปทำบุญ ไม่สะดวกไปทำบุญก็นึกถึงบุญกุศลที่เราได้สร้างได้สะสมมา ตั้งจิตอธิษฐานบอกกล่าวนะคะ สรรพวิชาทั้งหลายเขาจะมีครูบาอาจารย์ ใช้เคล็ดลับตามที่ส่งไปให้เลยนะคะ